พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ดูทัวร์
เหนื่อยนะ ลูกพี่ผม ข้างขวาผมเจ็บนะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่โดนมา 4-5 คนแล้วข้างขวาเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะแพ้ก็เพราะคุณนี่แหละ
มาพี่ปุ่นพร้อม
เตรียม insert หน้าพี่ปุ่นดีๆเลยนะ
เฮ้ย
เจ็บ
insert หน้าดีๆเลยนะพี่เจดูตอนออกแรงนะ
คุณ
สวัสดีครับ
เกรงใจผมบ้าง
ฮ่าฮ่า
หนึ่ง
บอกเคล็ดลับบอกเคล็ดลับเดี๋ยวเพิ่งตรงๆครับตรงๆ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
อะไรอ่ะ ดูไม่ทันขออีกที
เอาดี slow motion ด้วย slow motion ด้วย
มา
หนึ่ง สองสาม
อย่ายอมแพ้ง่าย
ให้พี่ปุ่นออกแรงนิดนึงแล้วค่อยเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงหนึ่งสองสาม
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาดิ
เอานั่น
ไม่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 
นี่มาไอ้นี่ไอ้นี่
เลยไปจ้าหน่อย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 เออจ้าหน่อยจ้าหน่อยไอ้นี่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 ไอ้เกือบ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 
พอแล้วพอแล้ว
เกือบเกือบเกือบอีกเกือบอีกเกือบอีก
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง